อ่าสวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรเนาะเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูระบบรากของยางพารานะครับที่มีรากฝอยเยอะมาก บางคนบอกว่าใส่ปุ๋ยอะไรนะปุ๋ยคอกนะครับ แล้วรากฝอยจะเดินดีนะครับแต่ว่าของผมเนี่ยใช้ปุ๋ย เคมีนะครับ ปุ๋ยเกล็ดนะครับในการ ฉีดพ่นนะครับ สองอาทิตย์หนึ่งครั้งนะครับ ก็จะทำให้รากฝอยเดินดีมากนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่ามันจะเป็น ยังไงนะครับ เห็นไหมครับพี่น้องรากฝอยเยอะมากเลย อันนี้นะครับจะเป็นบริเวณที่ผมฉีด ปุ๋ยเคมีทั้งหมดเลย รากฝอยเยอะเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ มันจะมีรอยขี้ไส้เดือนนะครับ เต็มพื้นที่ไปหมดเลยนะครับ อันนี้คือ อยากจะบอกพี่น้องนะครับว่า อินทรีย์เคมีเราสามารถที่จะมัดรวมกันได้นะครับ นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเห็นรากฝอยแบบนี้นะครับ แสดงว่า ยางพาราของคุณนะครับ กินอาหาร ได้เต็มที่นะครับ แล้วก็ยางยางพารานะครับ ก็จะออกเต็มที่เหมือนกัน ครับ เพราะฉะนั้น เราควรมาเน้นการดูแลมากกว่านะครับ การการกรีดนะครับ ถ้าเราดูแลดีใช่ไหมแผลที่กรีดไปนะครับ มันก็จะปิดเร็ว แล้วก็ลำต้นก็สมบูรณ์นะครับ ใบก็สมบูรณ์นะ แล้วก็เราก็ทำงานน้อยลงด้วย ถ้าหากว่าเรามัดรวมทุกอย่างไว้ เช่นใช้สารเร่งใช่ไหมอ่ะเราแทนที่ว่าเราจะกรีดสองวัน ไอ้สามวันหยุดนะเรากรีดแค่หนึ่งวันแล้วหยุดสองวันก็ได้นะครับ การทำงานหนึ่งวันเท่ากับทำงานสามวัน นะครับ ฝากไว้ด้วย